สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงวอร์มลายข้างนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ สี่สิบห้ากิโลราคา หกพันห้าร้อย บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ ห้าสิบสี่ บาทลูกค้าค่ะ อีกแล้วมาอีกแล้วโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกบัคของเราเดือนพฤษภาคมลูกค้าค่ะ หกพันห้าร้อย บาทเราไม่ขายเราขายเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ ต้นทุนต่อตัวจะเหลือเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงวอร์มงานญี่ปุ่น
ใส่แล้ว
ลูกค้าค่ะลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่ที่พูดช้าขนาดนั้นเอ๊ะใช่หรือเปล่า
นึกอยู่
นึกอยู่ใช่
นึกอยู่ว่าใช่หรือเปล่า
ลบเลขในหัวอยู่
เออ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเหลือ
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด บาท
ใส่แล้วใส่แล้วอ่ะต้นทุนเท่าไหร่นะคะนะคะ
กางเกงวอร์ม สี่สิบเอ็ด บาทค่ะ
โอ้ได้อาดิดาส
ป๊า
อาดิดาสต้นทุนสี่สิบเอ็ด
ด
บาทเราไปขายเท่าไหร่ดีคะน้ำค่ะอาดิดาสตัวนี้
หลากหลายมากหลากหลายมาก งานแบรนด์ค่ะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นค่ะสองร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้เมื่อกี้หนูผ่านมานะ
อาน้ำผ่านมาทำไมคะ
ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าจ๋า เลอขอบค่ะ ตัวนี้เลอขอบค่ะ
ค่ะ
อาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้โห
อาดิดาส เอซิกค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าค่ะ เอซิกค่ะ แก๊ปเอา
โอ้โห
กี่ป้าค่ะ ลูกค้าค่ะ กี่อุ้ยคนโอ้โห ใจเย็นก่อนดี แป๊บนึง
เร็วไปเหรอคะเร็วไป
เขารู้เลยอ่ะ
ก็เลยโป๊ะเลย
ก็เลยโป๊ะเลย อาดิดาสค่ะ ลูกค้าค่ะอาดิดาสค่ะป๊าดหยิบขึ้นมาห้าตัว
ค่ะ
แบรนด์ห้าตัวเลย
เอาตัวที่หกไหมคะน้ำค่ะ
เอาตัวที่หกค่ะ
พูมาค่ะ
มาโห
พูมาก็มีมาโรค่ะจากโอ้โห แบรนด์คือเรารู้จักอยู่แล้วด้วยนะคะ
ลดนะ ใช่ค่ะ
เป็นแบรนด์ที่ฮิตที่ฮอตอยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยเรื่องทรงขาคะนะคะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าจะมีทั้งขาปล่อยทั้งขาจ้ำนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นขาปล่อยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่นะจะเป็นขาปล่อยนะคะ
อ่าอาจจะมีบางกระสอบบางตัวนะคะที่เป็นขาจ้ำนะคะลูกค้า
อุ้ยนี่เด้ขาจ้ำ
อุ้ยพูดถึงก็มาเลย
ป้าพูดถึงก็มาเลย
อ่าไว้ปั่นเซง
ไม่เป็นไรป้าลูกค้า
ยังไงต่อคะน้ำ
ป้า ลูกค้า
น้ำเราจะหยิบไปคนเดียวเลยเหรอคะน้ำน้ำค่ะ
ป้า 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 ลูกค้าค่ะ
น้ำอุ้ย
ขโมยเขามาอาดิดาสผูมาฟิลล่าผูมาอาดิดาสผูมาฟิลล่าอาดิดาสผูมาฟิลล่า
เอาเดี๋ยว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 มันเยอะขนาดนั้นเลยค่ะ
สี่ตัว พูดหลายๆรอบ
โอ้ยคูณแปดไปอีก
พูดหลายๆป้าดลูกค้าค่ะแนะนำค่ะสมาสมาชิกลดเหลือ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ห้าพันเท่านั้นลูกค้าค่ะถ้ายังไม่เป็นสมาชิกลูกค้าค่ะสี่กระสอบ
อ่ะ
สี่กระสอบเท่านั้นจ่ายยอด
ค่ะ
สองหมื่น บาทลูกค้าค่ะได้ราคาโปรโมชั่นไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะป้าดอาดิดาสตัวนี้ลดเนาะ
อุ้ยพูม่าก็สวยนะ
ลดเนาะเนาะสวยอุ้ยข้างหลังสกินอาดิดาสเบลอเลยสวยเนาะพี่ก้อยเนาะ
พูม่าสวย ป้าสวยจังเลยตัวนั้นสวยมากเลย
อุ้ย สวยแล้วใช่ไหมสวยแล้วใช่ไหมของเขาสวยแล้วใช่ไหม
สวย ของเราก็สวยเหมือนกันค่ะน้ำค่ะ
อ่ะก็ได้ก็ได
อ่าตัวนี้ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยลูกค้าค่ะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นงาน
้
free size
ใช่ ค่ะ
free size เลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ
พี่กุ้งตัวนี้น่ารักมาก
ยังไงคะนำ
เป็นของวิล้สันค่ะเป็นของวิลสันแต่เป็นลายน้องหมี
อุ้ยลายน้องหมี อ่า
เป็นลายน้องหมีแต่เป็นของวิลสันค่ะ อุ้ยทำไมน่ารักจัง อุ้ยน่ารักมาก
น่ารักเนาะ
น่ารักเลย
อุ้ยมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะอีกสักแบรนด์ลูกค้าค่ะเอซิกอะเอซิกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อะไรจ๊ะ โอ้โห
เอซิกเราก็มาไม่พักเลยลูกค้าค่ะสวยๆยั่วๆเลยนะคะ
เอซิกเหมือนกัน
อีกแล้วเหรอคะนะ
เอซิกเหมือนกันป๊าด
แบรนด์แบรนด์แบรนด์ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
ลดอะ ลัน ใช่ค่ะ และเน้นเป็นแถบข้างเนาะ
เนาะ
เน้นเป็นแถบข้าง
เน้นลายข้างแบบนี้ลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะ
มีข้างๆถึงจะหนึ่งแถบสองแถบสามแถบนะคะ ลูกค้าค่ะเน้นเป็นลายข้างเลยนะคะ
ใช่ค่ะปาดเลิศมาก
น้องมีแต่ตัวสวยๆอุ้ยน้ำแถบตัวนี้ก็สวยนะ
สวยเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ อุ้ยสวย
แถบเขาคือสวยมากลูกค้าค่ะป้าดอ่ะโชว์แถบโชว์แถบนิดหนึ่งนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะกับต้นทุนเพียงแค่
สวยเนาะ สี่สิบเอ็ดบาทนะคะ
สี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นลูกค้า
สำหรับสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าแต่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์เราไม่ได้การันตีนะบางกระสอบแบรนด์เยอะบางกระสอบแบรนด์น้อยค่ะลูกค้าจ๋าต้องไปลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่ถ้าใครชอบกระสอบนี้สามารถ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยราคาปกติค่ะ หกพันห้าร้อย บาทใครเป็นสมาชิกแล้วจ่ายเพียง
ไม่ขาย
ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
อ่า พันบาทยั่วๆน้ำค่ะเมื่อเช้าเราก็แบบว่า
โอ้โห
อลังการงานสร้างไปเลยลูกค้าท่านไหนได้บ้าง
อลังการ
ซี เอฟ ติดบ้างลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะล่าสุดนี่คือพี่แอลนี่เส้นคอเสียงไปแล้วเส้นเสียงไปแล้วนะคะลูกค้า
หายไปสักพัก
ห่างกัน
ช่วงบ่ายก็จะหายไปสักพักนะคะลูกค้าค่ะเส้นคอไม่อยู่แล้ว
ใช่ เส้นคอไม่อยู่แล้วหนีไปแล้วนะคะ
หายไปแล้วลูกค้าค่ะอ่าติดตามต่อเผื่อจะมีโปรบุญพเวท บุญบั้งไฟ
หนูจำคุณ คุณพี่ลูกอีสานหนูจำได้เลยโปรบุญพเวทอันนี้ถ้าเรามีจริงๆนะถ้าเรามีจริงๆเรายกให้เป็นคุณพี่ลูกอีสานเลยนะที่เป็นคนแนะนำมานะคะ
อ่า นะคะบุญพเวทบ้างบุญบั้งไฟบ้างนะแห่นางแมวนะลูกค้าค่ะ
สรุปของหมดโกดังเพราะว่าเทศกาลนี้เทศจะทุกอาทิตย์เลย
อ่านะคะ
ของหมดโกดังเลย
ติดตามชมตอนต่อไปลูกค้าค่ะว่าจะเป็นโปรเทศกาลไหนหรือเมื่อไหร่อย่างไรนะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ก่อนอื่น
ยังไงคะน้ำ
โปรที่คุ้ม
อ่ะคือ
โปรที่ไม่ต้องแย่งกันเอฟ
คือ
โปรโปรนี้เลย
อ่ะโปรสมาชิก
โปรนี้เลยโปรของเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
ลูกค้าขาใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกรีบเลยค่ะลูกค้าจ๋ารีบเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกซื้อครบ
ใช่แล้ว
สองหมื่น ค่ะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกเลยนะค่ะ
อาสินค้ามีจำนวนจำกัดเหมือนกันเด้อลูกค้าค่ะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวฉันรอก่อน
อ่ะไม่ได้นะ
สิ้นเดือนค่อยสั่งไม่ได้นะลูกค้าค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างอาทิเช่นตัวนี้เลย
ค่ะ
ตัวนี้เลยของใกล้หมดแล้วนะ
โอ้ เหลือน้อ
เหลือน้อยมาก
ยมากแล้วสามกระสอบเหลือน้อยมากสามกระสอบ
อ๋อนี่ไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอก
นี่ไม่ได้บอกนี่ไม่ได้บอกแต่เหลือเหลือเหลือนะเหลือไม่ได้แต่เหลือเท่าไหร่นะ
สามกระสอบ สามกระสอบ
เออแต่ไม่ได้บอกนะคะ
ไม่ได้บอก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 
ไม่ได้บอกนะคะลูกค้าจ๋า
โอ้ย
ลูกค้าไม่รู้หรอกเนาะ
ลูกค้าก็ยังงง
ลูกค้าไม่รู้ไม่รู้เหลือสามกระสอบลูกค้าไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ลูกค้าไม่รู้ โอ้ยเนาะ
ลูกค้าบอกเบื่อสองคนนี้จังเลย
อ่า พูดอะไรไม่รู้ไร้สาระนะคะลูกค้าบอกอ่ะต่อกันเลยลูกค้าขาว หกพันห้าร้อย บาทเราไม่ขายเราขายเพียงแค่
ใช่ค่ะ
ห้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะรับไปเลยจุกๆสี่สิบห้ากิโลกรัมเลยจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าใครรับกระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวค่ะได้ครบทุกตัวแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะจะเป็นกระสอบรีวิวก็ได้กระสอบใหม่ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวครบทุกตัวได้ครบสี่สิบห้ากิโลแน่นอนนะคะ
จ้า ใช่แล้ว ค่ะ ได้เหมือนกัน อ่า อ่าลูกค้าสะดวกเข้ามารับเองก็ได้หรือให้จัดส่งก็ได้ลูกค้าค่ะค่าส่งก็คิดตามจังหวัดคิดตามขนส่งลูกค้าค่ะประมาณ แปดสิบถึงสามร้อย บาทต่อหนึ่งกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะป้าด
อุ้ยสวย
แบรนด์เยอะด้วย
อาดิดาส
วิอาดิดาสลดนะ
อาดิดาส อาดิดาสนะคะลูกค้าอุ้ย
เนาะ พี่กล้วยอุ้ยดูค่ะกล้วยตัวนี้สวยเนาะ
ปา ดยังไงคะน้ำปา
สีขาวเนาะ สวยเนาะ
ดฮามิว
ฮัมมิว
ฮามิว
สวยอะไรนะ
อุ้ยฮามิว
<laughs> อย่าออกเสียงเพี้ยน
ฮามิวฮามิวก็ได้
อย่าออกเสียงเพี้ยนนะ
ไม่ต้องมีตัว เอ็ม ก็ได้ฮามิว
อ่าโอเคได้ อ่ะราคาใครสนใจ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจากหกพันห้าร้อยบาทเราไม่ขาย
ค่ะ อุ้ย ค่ะ
เราขายเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกค่ะ ห้าพัน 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 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกนะคะ
อันนี้อะไรเนาะถ้าเราจำไม่ผิด เราไม่ผิดอะไรคะ อ่าเรียวมาดริดเรียวมาดริดถ้าเราจำไม่ผิด
อ๋อ ไม่รู้จักเลยนะ
สโมสรฟุตบอล
รู้จัก
สโมสรฟุตบอลลูกค้าค่ะของเรียวมาดริดนะคะ
รู้จักแต่เจธนาทิพย์
เอาโอ อ่ะบุรีรัมย์มา อ่ะอาดิดาสด้วยเป็นอาดิดาสด้วยนะคะแล้วก็เป็นของเรียวมาดริดด้วยนะคะลูกค้าค่ะป๊า
เอาคือเลิศแท้
ด เลิศเลยเป็นของสโมสรด้วยลูกค้าจ้า
เลิศมาก
สวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะป้าดกระสอบนี้เลิศนะ
เนาะ
ลูกค้าค่ะใครสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
ตัวนี้ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเพราะว่ากางเกงวอร์มใส่ได้หมดไม่ว่าจะเป็นวัยลงวัยรุ่นนะคะวัยทำงานกลุ่มแม่บ้านใส่เล่นใส่เที่ยวนะคะใส่นอนใส่ออกกำลังกายได้หมดนะคะลูกค้าจ๋ากางเกงวอร์มนะคะ
ค่ะ อุ๊ย น้ำขายอีกแล้ว
อะไรอะ
แบรนด์อีกแล้วอ่ะอาดิดาส
อะไรจ๊ะ อู้ตื่นเกือบแลน
อาดิดาสต้นทุนสี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
พูม่าค่ะ
อู้ตามไปดูในไอจง ไอ จี เฟซบุ๊กนะน้ำค่ะ
ค่ะ
ถ้างานแบรนด์นี่คือสามร้อย up นะคะ
อ่า
สามร้อยกว่าบาทสามสามร้อยห้าสิบเก้า
เวลาเขาขายเนาะ
สามเก้าเก้านะคะลูกค้าคะราคาที่เขาขายกันนะลูกค้าจ๋าแต่ต้นทุนในนี้เพียงแค่สี่สิบเอ็ดบาทต่อตัวเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าสามารถเอาไปทำราคาเอาไปต่อยอดได้นะคะ
ใช่
อ่ะพี่กล้วยจ๋า
ตากล้อง สายตาตากล้องคือแบบพอแล้วพอแล้ว
ตากล้อง ตากล้องแขนลอยแล้วนะ
อ่ะทวนรายการดีกว่าพี่ทวนรายการดีกว่าค่ะแล้วค่ะตอนนี้เป็นกางเกงวอร์มลายข้างนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
เอส พี นะคะเกรด A สี่สิบห้ากิโลราคา หกพันห้าร้อย บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ห้าสิบสี่บาทค่ะลูกค้าค่ะแต่สำหรับเดือนนี้นะวันนี้นาทีนี้ลูกค้าค่ะมีโปรสำหรับสมาชิกบัคนะคะ หกพันห้าร้อย บาทเราไม่ขายเราขายเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะตกต้นทุนต่อตัวจะเหลือเพียงแค่สี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นค่ะะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ